ไอต่อเขาเหมือนกันแล้ววะ<ค>ไว้ไม่่นิบดีโอ้โหไปกินหนอ,อรอให้มันเราต้องดูเนี่ยให้มันงองอนิดนึงนเห็นไหมมันเริ่มจะอ่อนๆเนี่ยเห็นไหม,มกลับเลย เห็นไหมเหมือนสมองอะหืมอยากเลือดดูอยากเลือดเลยนี่ค้างมึงได้มาถือก็ค้างพี่จิ๋มันต้องใส่อันอันแบบยังเล็กปิ้งแบบนี้เนี่ยเหนียบนะอ้วนเช่มีข้างบนได้เหรอใช่แล้พลิกอันนั้นเอาจับพลิกจับพลิกเลยจ้าใช่เห็นไหมตรงไหนไม่สุกเราก็ดู

มันสุกลกันไหมมันไม่สุกของพวกเธอน่ะอันไม่มันสุกก่อนไมมมันไม่ก่อนสุกเออไม่ก่อนสุพ <c oughs> อแล้วแค่นี้ แค่นี้ค่ะน่าอร่อยไหมมันก็นิดเดียวอ๋อดูของพวกเธอว้าวอะไรแม่ขายอะไร